ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอลครับมาพบมาพ้อกับอนันต์ ออนทัวร์คือเก่าเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเอางัวมาเสืองัวมาเลือกเอางัวนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็พามา เอ ดี ฟาร์มครับพิกัดเนาะครับเนาะบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็มีแม่สาวพ่อพันธุ์หล่อๆหลายคู่หลายโคมหลายตัวเด้อครับเด้อครับพี่น้องที่เราอยากได้ก็ อยากก็เบิ่งตัวจริงก็มาตามที่ผมแจ้งไว้หรือ เห็นเรามักอยากได้ก็เบอร์โทร ผมขึ้นมาให้เนาะครับเนาะเอาครับกสิพา ไล่เบิ่งราคาแต่ละต้นแต่ละโตนะครับเนาะเด็ดเด็ดเด้งแดงอย่างซี่ก็มีให้เห็นเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับนี่ถ้าได้คำว่ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ให้ผมอนันต์ ออนทัวร์นั่นไม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ก็เอาหางงัวฝากพี่น้องคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
การรับประกันเฮา
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนทุกแผล
ครับ
การส่ง
ขาทกขาถอนโค้งสุดมดลูกออกหนึ่งเดือนครับผม
การส่งเฮา
ส่งฟรีร้อยห้าสิบโล
บาทร้อยห้าสิบโล
ครับ
บัดนี้ต่อรองได้
คลิปนี้ครับ คลิปนี้ไอ้บ่มีมัดจำนะครับผม
ฮะ
ซื้อบ่มีมัดจำครับ
คือไปเก็บเงินอยู่พุ่นเลย
แม่น
โอ้พี่น้องคลิปนี้นี่ พี่น้องสมมติมักงัวอยู่นี่ได้ซื้ออยู่นี่เนี่ยบ่บ่มัดจำ
แม่นบ่ต้องมัดจำแม่น
บ่ต้องมัดจำ คือไปเก็บเงินอยู่ปลายทาง
ปลายทางเลยครับ
โอ้นี่เครื่อง
งัวถึงคอกจั่งจ่ายเงิน
นี่ เห็นตัวแล้วค่อยจ่ายเงิน
แม่นครับบ่ต้องว่าย้านมัดจำแล้วถูกโกงถูกโกงบ่ต้องครับบ่ต้องมัดจำเลยครับ
เออ โอ้เขาท่าครับ
งัวถึงจั่งจ่ายเงินครับผม เช็กงัวเบิ่งก่อน
เขา เออเขาท่าเขาท่าโอ้พอพันธุ์รอกระไรดูนี่เนาะ
อืม แม่นครับผม
เอาเริ่มจากท่าไหนก่อนครับ
เอาซุมหมู่พ่อพันธุ์แดงๆนี่ครับผม
เอาเราเอาพ่อพันธุ์ก่อนเนาะ
ครับ
ไปเบิ้งพี่น้องบ้านนี้ อ่ะพี่น้องครับกะสีผ้าพี่น้องว่าเบิ้งพอพันธุ์ใหญ่ๆยังทับได้ยังทำงานได้อยู่ตัวนี้เนาะใหญ่สูงความใหญ่ความสูงนี่ วัดไปครับนี่วัดได้สูงหลายปานใด
ความสูงร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
วัดได้ร้อยหกสิบเจ็ดป้าพี่น้องงัว
อายุ สองปีเจ็ดเดือน
อายุสองปีเจ็ดเดือนโอ้กำลังทับดีตัวนี้แม่
อู้รับประกันครับตัวนี้
โอ้เบิ่ง
บอกก็รับประกันเลยครับว่าหืนแห้งตัวนี้
ให้ว่า
หืนอีหลี
หืนก็หายบักขนาดเล่นบ่
โอ้โคตรหืนนะครับ
เห็นตัวแม่ไว้ตัวนี้เพิ่นนี่
ลางเดียวนะครับทับแล้วครับ
มา <laughs> นอก
หืนแห้ง เรานิสัยดีนะครับผม
โอ้บ่บ่
บ่มีหวงบ่มีหยัง
บ่ฝึกใส่เจ้าของ
ครับบ่บ่
นี่ครับผู้ใดหาพอพันธุ์ไปหาทับให้คนน้ำบ้านน้ำซองนี่เอาหมูมันทับจริงๆนี่ครับนี่
ครับ ตัวนี้รับประกันว่าหืนครับหืนแห้ง
โอ้ไข่หำนั่นตรงเรียงเลยเนาะไข่หำใหญ่องศาดี สูงร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ครับ ใหญ่เลยครับนี่ใหญ่แห้ง
อ่ะเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
โอ้เป็นลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่งอายุสองปีกำลังพ่อทับครับสำนี่เซิงมัดมือครับสำเนี่ย
แม่นครับ แม่นสองปีเจ็ดเดือน
เนี่ย โอ้สองปีกับเจ็ดเดือน
กำลังกำลังคึกเลย
เปิดราคาหลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดได้อยู่ หกหมื่นหกพันบาท
หกหมื่นหกพันพี่น้อง
ครับ
อยากได้โทรสั่งส่งฮอดบ้านเลยต่อรองได้เด้อแม่นบ่
บ่ต้องมัดจำครับผม
บ่ต้องมีมัดจำเด้อครับใหญ่ๆเสียเอาไปทับโทรซะก่อนจะได้บ่
บ่ รา ราคาจักบาทก็บ่ต้องมัดจำ
โอ
เอองัว้ถึงจึงจ่ายเงินครับผมให้เช็คงัวเบิ่งก่อนว่าตรงตามรูปบ่อ่า
อืมไม่
บ่มีการแต่งรูปครับผมนี่
ยาวยาวยาว
ครับ
วิดีโอแต่งรูปไว้หรอกครับ
แม่นครับ
โอ้ไปวัดเอาแตความสูงเนาะตะนอกล่มมีใบบ่เพิ่นมีใบบ่
นี่ครับ
โอ้หลักฐานการเกิดเพิ่นยังมีอยู่เนาะ
ครับ
เอาสายทับครับสายทับขึ้นรถหาทับเลย
เอาไปทับนี่เดือนหนึ่งครับ ทับจักมือละโตก็สามหมื่นแล้วครับ
เอ่อมือตัวละพัน
ถ้าทับโตตัวละพันสองเดือนก็ได้ทุนขึ้นแล้ว
โอ้ยมือหนึ่งมันขันทับเก่งนะมือหนึ่งมันได้แปะ
สามพันสี่พันครับ
พุ่นแล้วภาษาสามสามพันเนาะเสาหนึ่งก็ได้แล้วได้สามพันไหม
อ่า แม่น แต่นี่ครับตีตีแบบตัวละพันแบบ
ว่าแต่มันทับเจนกับบ่ให้
มือละ บ่หายครับบ่หายรับประกันครับผม
โอ้ย ขันบ่ให้นี่มันก็
แต่หืนนี่เลยครับตัวนี้ เห็นแตแมวอะไรเลยแลนใส่อย่างเดียว
โอ้เอ้าประวัติเพิ่นก็เขาท่าเขาท่า
หางยาวครับ
ครับเบอร์ที่สองกับพ่อพันธุ์รอเล็กรอเล็กนี่อันนี้ไอ้ลูกพ่อใดครับตัวนี้
อันนี้ลูกสติงเล่ครับผม
ตัวนี้ลูกสติงเล่มีใบเนาะ
มีครับ
ลูกสติงเล่
อายุ หนึ่งปี
อายุเท่าไหร่ก่อน
สิบสองเดือน
สิบสองเดือนชนปีพอดีตัวนี้มัน
แม่นครับ
อืมความสูงวัดให้เพิ่นไปนี่
ร้อยสามสิบห้าครับผม
ร้อยสามสิบห้านี่ครับรอรอหลักฐานมีด้วยครับเด้อสติงเล่ขอเชิญขาครับพี่น้องพูดอ่ะ <laughs> ยื้อเกินตัวนี้ตัวนี้ก็สิฮื้อนี่กันนี่
หืน
<laughs> เอ่อโอ้เอาละค่าครับเบอร์สอง
เอาถึกๆเลยครับสองหมื่นสามพันบาท
สองหมื่นสามพัน
ครับ
ขั้นมากก็สิส่งคอนเทนต์เลยครับ
เท่าหัวเฮียนครับ
ไม่ต้องมามัดจำให้ลำบาก
บอบอ
นี่ครับไข่หำนี่ดำด้วยครับไข่หำดำเมื่อหน่อยอยู่พันหำพันออกเนาะ
สีแดงจึงครึ่ง
สีนี่ไม่ต้องห่วง
ครับ
เด็ดเด็ดเข้มเข้มพุ่นอ่ะบรรทัยยกดีบรรทัยยกดีนอกตะนอกตั้งโจโก้มันเด้ครับเมื่ออึงสาเพิ่นนี่อืมคอขาเอ้าเบอร์ที่สองครับบานนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สามเบอร์ที่สามนี่เป็นลูกพ่อใดหูจักซื้อลูกพ่อเพิ่นบ่นี่
อันนี้นะครับ
ตัวที่สามนี่ลูกพ่อใด
ตัวนี้บ่มีใบไหมครับ แต่ลูกหลอดเฮือนครับ
โอ้ แต่แต่บ่มีใบให้เนาะ
แม่นครับ
จักเดือนอายุ
เจ็ดเหรียญครับผม
มันมันออกมาบ่ล่ะ <laughs> พี่น้องเออสุกมันใส่แดดจักหน่อยอายุเจ็ดเดือนความสูงก็น่าจะร้อยยี่สิบห้าบวกแล้วเนาะ
ครับ
ความสูงนี่นี่น่าจะได้ร้อยยี่สิบห้าบวกแล้วนี่นะครับเด้ออืมนี่เอาไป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 ขุนไว้เนาะ
เจ็ดเดือน แม่นครับ
เจ็ดเดือนถือว่ากะแค่เนี้ย เอาไปคุ้มฝอกคุ้มฝูงได้พี่น้องนี่ จะทาให้พี่น้องเบิ่งรอๆจักหน่อย บัดนี้เพิ่นราคาเพิ่นน่ะสูงหลายไปเลยครับนี่
ตัวนี้ครับ
ค่าตัวเพิ่น
เปิดไว้อยู่ สิบหกห้าร้อย
อ่ะพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ครับ
รอๆนี่มาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับพี่น้องนี่นี่นี่หน้าตาเพิ่นเด้อครับเด้อ
หนึ่งหมื่นหกพันห้า
เพิ่นหนอกใหญ่ดูนี่ตัวนี้เนาะแผ่นหลังก็กว้างนี่ครับ
ครับ เจ็ดเดือนเอง
เบิ่ง เบิ่งขา
ถือว่าดีครับ
นี่ครับ เบอร์ที่สี่ครับบัดนี้ เบิ่งเบอร์ที่สี่นี่ครับนี่ อ้าวนี่แกล้งดีครับเอา
อันนี้ลูกฮุตตัน
ตัวนี้ลูกชายของฮุตตันจักเดือนครับ
ครับ เจ็ดเดือนคือกัน
ลูกชายฮุตตันอายุเจ็ดเดือน
ครับ
โอ้สีนี่แดงงามเนาะ
แหน่งามหมด
โอ้แดงงามครับแดงงาม สูงกับสี่ร้อย ยี่สิบหละเนาะ
ครับยี่สิบ
ยี่สิบกว่าได้เนาะ
ยี่สิบยี่สิบบวก
โอ้โอ้ยี่สิบกว่าได้ครับเนี่ย
ยี่สิบขึ้น
อืมเบอร์ที่สี่ราคาเปิดหลายปานใดครับ
เอ้ยคือกันครับ สิบหกห้าร้อยคือกัน
โอ้สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อยคือกัน
บรรทายครับโค่นหาง ให้หำซึกกระเสือเสมอเนาะ
เอาไปเลี้ยงให้คุ้มฝูง อนาคตใกล้ครับซุมมื้อ
แดงมันก็สีแดงดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
อืม เอาครับมักเบิ่งอยู่กะ โทรมาสั่งจองเลยส่งให้เลยเนาะ บัดนี้แม่แม่คือผู้นี่ตัวแม่ติ
แม่ครับแม่แม่
แม่หนาคักพี่น้องบัดนี้
ครับ
เอามาเบิ่งหน้าหนาด้วยครับนี่นี่น่าจะเป็นแม่บอกได้เลยเนาะ
ไอ้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
มีหลักฐานบ่
มีครับ
ลูกสาวเคฟสามหนึ่งหลักฐานมีเด้อครับเด้อ อายุครับ
อายุสิบสองเดือนครับผม
สิบสองเดือน มีห้อย
ลำปี
เป็นละปีแต่ว่าก็เศร้าเรียบร้อยแล้วมีห้อยด้วยครับเด้อ
ครับ แม่นครับ ห้อยหน่อยหนึ่ง
อืมมึงคอมึงขามึงเล็บครับนี่น้ำรางย้อนอ่อนโตนด้วยครับ หน้าตาโอ้หนอกปันงูผูเนาะ
ครับงามงามคักเลยงวดตัวนี้
สีนี่แดงซ้ำๆเลยพี่น้อง โอ้หน้าหวานจ่วยๆเลยครับหน้าหวาน นี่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  พุ่นอ่ะ หนอกอ่ะ เบิ่งบันท้ายป๊าดบันท้ายแม่โค่นหางแม่พี่น้อง โค่นหางสวยอีหลีความสูงนี่วัดได้ร้อยสามสิบห้าไป
แม่นครับร้อยสาม
น่าจะได้แล้วล่ะ
ร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับ
จักปีก่อน
สิบสองเดือน
สิบสองเดือนกับปีเดียวราคาครับ
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบเก้าครับผม
งีบเก่าครับพี่น้องสองหมื่นเก้าพัน อันนี้น่าจะเป็นแม่บอกได้เนาะ
ได้เลยพี่
ได้เลยมันหนาเลยพี่น้องบัก
ครับแต่แต่ว่าแม่นลำปีเขาก็
อืม
เปิดไปแล้วครับสามกว่าสี่มันล่ะ
โอ้ย แล้วปีกะมันก็เศร้าแล้วเด้ล่ะ
มันมันมันเป็นบางๆครับผมนี่
เออนี่นับตุ้มได้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่เป็น แม่นนี่
มันเศร้าหรอพี่น้องมันเศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว มันเป็นแบบจางๆครับ
คือคือห้อยมันเป็นซื่อนะ
แม่นแม่น
แต่มันเศร้าแล้ว
แต่เรื่อง ผมว่า ตะหนอกมันงามมันใหญ่หนามัน
หนอกใหญ่หนอกใหญ่บัดนี้เหลี่ยมเหลี่ยมโตนี่มันหนา
ครับเบิ่ง ครับ
เนี่ยบั้นท้ายมันเนี่ยลูกเคมันบ่
เค เอฟ อายุแค่สิบสองเดือนเองครับผม
นี่ครับ หัวตะชนปี
แต่สองปีมันจะบ่ผมว่าร้อย
โอ้
สี่สิบกว่าหรอกผมว่า
ใหญ่นี่ราคานี่เนาะ
ครับ สูงว่าไม่ใส่บ่ดอก
ครับบาทเนี่ย ตัวที่เท่าไหร่ละบัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเบอร์หกนี่เป็นแม่
แยกลูก
แยกลูกมา
ครับ
ท่านทับไปครับ
ทับแล้วครับผมบักนั่นละทับนะ บักนั่นละทับ
บักเบอร์แดงๆนะโอ้ยทะลุเอาได้นี่
แม่น บักต้นต้นแรกครับทับ
เบอร์ตัวแรกทับครับ ได้ยินว่าเห็นตัวแม่ไปเพิ่นนี่ลูบใส่อย่างเดียว <laughs> ลูกติดแค่แม่นติดลูกใหญ่ในท้อง
ลูกสามครับตัวนี้
ลูกตัวที่สาม
แม่นครับ
ออกสีนี่แหละพี่น้องนวลๆแดงๆนิดๆนี่แหละออกนวลๆคันแม่นทารุ่นเอาได้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
พอแข้งขาครับดีความสูงกับ สี่สิบน่าจะเห็นเนาะ
ร้อยสี่สิบบวก
เออความ
สี่สิบสามขึ้นอ่ะ
ประมาณ เครื่องดำได้พี่น้องเครื่องดำ ไฟหางงามโอ้ไม่นี่หางจุดินตัวนี้
ครับ
ไฟหางดีคอดีเอาครับไป รุ่นเอา ว่าเพิ่นสิติดบ่ติดเนาะแต่ว่าทับตัวบ่พลาดเด้
ครับ แม่น
มันอาจจะพลาด ราคาครับ
เอาเปิด เปิดคู่ก็ได้ครับ
อ้าวเบอร์เบอร์ไหนก่อน
เดี๋ยวเปิดตัวเดียวกันก็ได้
เบอร์หกกับเบอร์เจ็ด
เปิดตัวนี้ สิบแปดห้าตัวสิบแปดห้า
เอา สองตัวนี่เด้อครับเด้อ ตัวละหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับ
นี่คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองกับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยมาเบิ่งครับตัวที่สองมาเนี่ย
ครับ หรือจะ
ตัวที่สองนี่เป็นงัวสดๆอยู่ตัวนี้
หรือยกคู่ก็ได้
แม่นบ่
อันนี้ลูกลูกลูกสองครับผมทำถ่า
ลูกลูกสองในท้องนี่ติ
ครับ
โอ้หางดีด้วยครับเด้อหางดีเครื่องอมมาเบิ่งเปิ้นขาใหญ่เล็บ ถือว่าใช้ได้คอก็โอเคเนาะ สีคือกันสองตัวนี้เนาะ
แม่นคือกัน
มาคอกเดียวกันบ่
คอกเดียวกันคอกเดียวกัน
อ๋องอคอกเดียวกันนี่นี่ครับนี่สูงกันน่าจะร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
แม่นสี่สิบสามเลยครับ
แม่นบ่ เบอร์นี้ราคาเด้ครับเอาสิบแปดเนาะ
สิบแปดหาร้อยกัน
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยซ้ำกันเด้อครับเด้อ
ถ้ายกคู่ก็
บ้านนี้เสียเป็นคู่
ก็ลดได้หลาย
สองสองเบอร์นี่
ครับ
ลดได้หลาย
แม่น
เอาเป็นคู่ไปเลย
ครับ
นมนมดีเด้ตัวนี้เนาะ โอ้หางไหม
ตัวนี้ก็ทับแล้วนะครับนี่ทับแล้วกัน
ตัวนี้ทับเท่าไหร่
ทับกันตัวนั้นแหละ
<laughs>
ขึ้นมันขึ้นไล่เรียกกันไหม
เพิ่นนั่นเจ็บเรียบไปตัวนี้
แม่น
ไม่มีผู้สาวมาใกล้ไว้ตัวเพิ่น <coughs> โอ้
ฮืนฮืนกับอาหารนั่น
มีพอพันเนาะใจดีจังซี่ล่ะแม่นบ่บ่ต้องไปจ้างผสมครับไปจ้างผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวละ สามพัน บ่ได้พี่น้อง
ใจติดบ่ติด
เออเอาสองเบอร์ราคาเดียวกันครับพี่น้องมักเบอร์ใดหรือเสียไปทั้งสองก็ได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ส่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบโลฟรีบ่ต้องมาจำเงินเด้อครับเด้อ ต่อมาเบอร์ต่อมาครับ
ครับ แม่สาวท้องแรก
โอ้อันนี้รับประกันท้องหรอบ่
หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วครับผม
สาวท้องแรกรับประกันกันอยู่ที่หกเข้าเจ็ดเดือน
ครับ
แม่นี่ทับกับพ่อใดจักเดือนไอ้ทับกับพ่อใดครับ
ทับพ่อเลือดร้อยคุ้มฝูงเพิ่นครับ
อันนี้ทับมาแตะน้ำเพิ่นเนาะ
ครับนะว่าเพิ่น
พุ่มฝูงนี่ทับมาแตะน้ำเพิ่น
ครับ
นี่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  สูงน่าจะร้อยสี่สิบชนๆหรือร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้า
แม่นครับร้อยสี่สิบ
อืมประมาณนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวดูกหมูครับประเภทเนื้อแน่นเป๊ะ
ดูหมู ครับ
ราคาเปิดร้านเป็นไดครับ
เอาแบบ โปแล้วครับสองหมื่นสอง
โอ้จัดโปรให้พี่น้องเลยถึกๆเลยเนาะ
ครับ
สองหมื่นสองครับนี่เบื้องหน้าตา เออสองหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อนี่อืม
อีกบ่ฮอดสามเดือนได้กินน่องครับผม
อืม รุ่นแค่เพศเพราะว่าท้องนี่เขารับประกันให้แน่นอน เป็นงัวเนื้อหลายครับงัวจังสี่ละบันเขาเป็นตะเลี้ยงเนาะ ครับเบอร์ที่เก้าเป็นแม่ลูกเด้พี่น้องบ้านเนี่ยเป็นแม่ลูกลูกภู นี่ครับเนี่ย แม่ลูกลูกภูตัวนี้ก็ลูกบ้านใหญ่เป็นไดดอกลูกน้อยๆอยู่จักเดือนครับ
สองเดือนครับผม
ลูกพอจะได้สองเดือน แม่นี่ สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบนิดๆเนาะ
ครับ
นี่ละหรือชนร้อยสี่สิบแหละพี่น้อง เป็นลูกตัวที่ใดเพิ่นเนาะ
ที่สองครับผม
เป็นลูกตัวที่สอง ราคาเปิดร้านเลยครับ
หมื่นหก
หนึ่งหมื่นหกพันนี่พี่น้อง เอาผู้ใดนำหาแม่ลูก อยู่เด้อครับราคา หมื่นหกนี่ก็ต่อรองได้ นี่ เป็นแม่ลูก ลูกตัวที่ใดก่อน ลูกเพิ่น
ที่สองครับผม
ที่สอง เอา นี่ครับเครื่องดำอยู่ได้แม่เพิ่นนุ่มดีเนาะ พ่อขาเล็บนี่ จังซี่ครับไปคุณเห็นล้วนขึ้นก็เป็นเงื่อนทะละเนาะ นี่ครับ เบอร์ต่อมาครับบานี่ เป็นชุดแม่ลูกลูก
แม่
ลูกแม่ เบอร์ที่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นจักเดือนหรอครับ ลูก
สองเดือนกว่าครับผม
สองเดือนกว่าโอ้ตัวลูกนี่หนาดีเลยเนาะ แน่นดี สองเดือนกว่าคือแม่ลูกไทยบ้านนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
ไทยบ้านนี่ครับแม่ สูงส่ำใดเนาะแม่นี่เนาะ
วางร้อยสี่สิบเนี่ยครับผม
แม่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสูสีกันกับแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
หรือเสียเมาไม่ลูกไปก็ได้ เพราะว่าขาเล็บแม่เพิ่นนี่ครับเครื่องอม นม ลูกตัวนี้งามเด้ ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ
ที่สองครับผม
ลูกที่สองซ้ำกันเนาะราคาครับผมนี่
เอาแบบราคาขายครับสองหมื่นสองเลยครับ
สองหมื่นสอง
ครับ
ส่งให้เลย
ส่งให้เลย
นี่ประเภท ลูกเก่งเด้เพิ่นเมืองน้ำลางลูกเพิ่นพุ่นน่ะ อืม นี่แม่ ตัวนี้ติด ดำหลายเติบอยู่เนาะ เอาสองโคมเก่ากับสิบให้สิบกับสิบเอ็ดก่อน นี่แหละครับสองโคมละ เอาไปน้ำกันเลยก็ได้
แม่น
นี่ครับ ต่อมาเบอร์ต่อมาครับบาทเนี่ย เบอร์ต่อมาเป็นแม่ลูกบ่ครับ โอ้นี่บ่ลูกอ่ะ ป้าดลูกแม่ <laughs>
มา
แม่เป็นงูเท่าโบสตัวนี่แม่
มา มาเอาโทรศัพท์ให้หน่อย
โอ้ แม่เป็นเท่าโบสเด้อพี่น้องเด้อ ลูกพ่อใดครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่
แม่ เค เอฟ สามหนึ่งบักแดงจึงคืงเลยพี่น้อง จักเดือนเนาะครับนี่
ห้าเดือนครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งห้าเดือน ความสูงก็ร้อยยี่สิบหรอครับเนี่ย
ครับแม่สูงร้อยห้าสิบแม่
แม่ก็สูงร้อยห้าสิบแม่ท่านทับไปครับ
ท้องแล้วครับผม
ท้องจักเดือน
สองเดือน
แม่ท้องสองเดือนกับพ่อใดเนาะ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
กระทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้คือเก่าเพราะว่าเห็นผลงานเพิ่นออกมาดี ก็เลยทับสามหนึ่งไว้คือเก่าครับราคาเปิดร้านได้ครับ
เอาสี่หมื่นหกพันครับ
สี่หมื่นหกพันนี่พี่น้องว่าพี่น้องสิได้ไปสี่หมื่นหกพันนี่คือ ซื้อสามเออซื้อสองได้สามครับ นี่ล่ะลูกหนาๆสิเลยครับนี่ป้าหนาคักอีหลีเด้อพี่น้องให้มา ให้มาจับมาเบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อมันสิเต็มตามือกึกเด้อพุ่นประเภทอัญญะเด้อครับแม่นี่ ประเภทอัญญะคันแม่นพี่น้อง หุ่นดีๆนี่ โอ้ครับเบิ่ง พุ่นอ่ะแดงคักแดงในแม่เครื่องดำเต็มครับ ข้อแข้งขาแม่ นี่ครับเป็นงวดเท่าโบสถ์ด้วยครับเด้อนี่พุ่นหน้าตาเพิ่นแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกแน่นอนครับ
ห้าสิบครับร้อยห้าสิบเลย
วัดแล้วบ่
แมนครับ
โอ้ร้อยห้าสิบพันนะ
แมนครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบพุ่นที่พี่น้องนี่
แมนครับเบิ่งว่าซุ่มนั้นร้อยสี่สิบตัวนี้สูงกว่าใหญ่กว่าซุ่มนั้นหลายเด้
อืมเอา มักตะลูกมันนี่ล่ะ
ลูกคักอีหลีครับ
เป็นแมงว่าที่ให้ลูกเก่งเนาะ
แมนครับ
เอาก็สิซื้อแบบนี้แหล้วเนาะพี่น้องซื้อเลี้ยงเนาะ นี่ครับผู้ที่ซื้อไปเลี้ยงเด้อครับเด้อนี่
ครับ
ราคาก็ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับมึงลูกมัน
อืม เด็ดเด็ดเด็ดครับเด็ดเลย
นะครับ
ครับมาฮอดเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามนี่น่าจะเป็นแม่ไทยนี่แหละครับ นี่งัวไทยแต่ว่าป้าลูกไหม พี่น้องเลยเบิ่ง ลูกเหลือเรือเลย หนาครับเนาะ ลูกสาวเพิ่นนี่ได้จักเดือนแล้วครับนี่
สามเดือนนะครับผม
ลูกได้สามเดือน แม่ลูกตัวที่สามเพิ่นตัวที่สอง
อันนี้ต้นที่สามครับ
เห็นอยู่นี่ลูกตัวที่สามด้วยครับเด้อแต่ว่าลูกโอ้แม่งัวตัวนี้ให้งัวเก่งให้ลูกเก่งด้วยครับ แม่ก็สูงบ่ถึงบ่ถึงร้อยสี่สิบหรอกเนาะ
บอครับบอร้อยสามสิบแปดเดี๋ยวครับ
ร้อยสาม อยู่ประมาณนี้แม่ ลูกสามด้วยครับเห็นอยู่นี่ ท่านทับไปอีกไปไปไปแม่
อันนี้ครับ
ท่านทับไป
ยังครับยังยัง
ยัง โอ้แม่นี่ครับน้ำใต้น้ำราง เงาอาดลาด ลูกไหมเหลือใส่เลยราคาได้ครับ
นี่เปิดยี่สิบสามครับพี่
สองหมื่นสามพัน
แมน
โอ้คุ้มแล้วครับเนี่ยได้ลูกนี่ก็คุ้มแล้วลูกเนียนๆเลยครับนี่ เนื้อหนังมังสาครับเบื้องหน้าตาคอแข้งขากล้ามเนื้อเบื้องกล้ามเนื้อลูกสาวเพิ่น
ทรงงามเลย
ปาน ปานลูก พ่อเก่งเนาะ
ครับ
ปานบ่แม่นแม่ลูกกันเด้ครับพี่น้องเนี่ย <laughs> มันหนาครับเนี่ยตัวนี้เนาะโอ้
ทั้งยาวนำ
งาม อ่าแม่อนาคตแม่พันธุ์เลยเหรอครับตัวนี้ เอานอเอาแนวไปครับ นี่เป็นงวดที่ให้ลูกเก่งลูกดีแม่ก็ออกสี ซีดๆขาวๆนวลๆแต่ว่าลูกโอ้แดงคักแดงแน่
งามครับงวดตัวนี้เนาะ ทรงมันได้ไหมผมว่า
เออเออโอ้เด็ด ผู้หาอยู่บุคคลผาดครับมุงว่าให้ลูกงามๆนี่ ต่อมานี่ก็เบอร์สิบสิบสามเนาะ สิบสี่ป่ะเอาเบอร์ที่สิบสี่นี่โอ้ อันนี้ก็คักคือกันเด้ บัดนี้กินยาดีซ้ำโคมนี่ชุดนี้เนาะ พี่น้องบ่ต้องยันจอยเด้อครับเด้อ เบิ่งกินหญ้าที่ละหญ้าบ่มีก็เล่ม ลูกแม่ได้จักเดือนแล้วครับนี่ ลูก ลูกสาวเพิ่นน่ะได้สี่เดือน โอ้ลูกสาวเพิ่งได้สี่เดือน ลูกตัวใดเพิ่นนอนนี่เนาะ ปานตัวที่สองเนาะ มาเบิ่งแม่ครับ แม่นี่ ก็บ่สูงหลายปานใดเนาะถึงสี่สิบบ่ครับ
ถึงครับถึงเบียดเบียดครับเบียดเบียด
ถึงอยู่เนาะ เอาบิดเบียดด้วยครับด้วยบิดเบียด นม คอแข้งขา นี่ครับ อันนี้ก็อีกแม่หนึ่งเด้อครับเด้อที่ให้ลูกดี พี่น้องก็บ่ควรพลาดครับเป็นแม่งัวที่ให้ลูกเก่ง ฮะ แม่ทับไปแล้ว โอ้แม่ก็ทับไปแล้วพะนะ โอ้ลูกหนาแม่ทับพ่อบ้านๆให้จังได บักแดงๆนั่นบ่ <laughs> เก็บเรียบเลยพะนี่เนาะ ว่าแต่ตัวได้ขึ้นครับมันจัดการให้เลยเบอร์หนึ่งเด้อครับเด้อพ่อพันธุ์ เป็นงัวหื่นกามพะนะ <laughs>
<laughs>
เออคือเจ้าของมันติ <laughs> โอ้ย โอ้ ราคาได้เหรอครับเริ่มถาม
ยี่สิบ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่าพี่น้องยี่สิบสี่นะครับ ก็เป็นแม่งัวที่ให้ลูกงามอีกตัวนึงแหละครับนี่ลูกดีๆ พามาพา พี่น้องมาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ นี่ ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สิบห้าเนาะ
ครับ
เอาครับมาเบิ่งเบอร์ที่สิบห้าเบอร์สุดท้ายครับแม่นบ่
ไม่ครับว่าจะถ่ายแล้ว
แม่ลูกลูกแม่เด้อครับบัดนี้ ตัวนี้ลูกโอ้แหงงามจัดเด้อบัดนี้ ลูกแขนโอ้แขนดีแขนดีเน้นๆดีลูก ยืนก็งาม แม่ก็ออกสีเหลืองๆแต่ลูกออกสีแดงๆโค่นหางก็งาม ลูกสาวตัวนี้ จักเดือนแล้วครับนี่
สามสี่เดือนครับพี่
ประมาณสี่เดือนแม่ท่านทับไป
ยังครับยังยัง
มาเบิ่งเด้อโอ้ตัวนี้แม่เบิ่งโค่นขาครับพี่น้อง โอ้แม่ปฏิบัติพัดวีลูกดีดีครับนี่ แม่น่าจะร้อยสี่สิบห้าอยู่เด้เนาะ แม่เพิ่นแม่นบ่
แม่อู้เบียดร้อยห้าสิบพุ่นได้พี่
น่า โอ้เอาร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
บิดเบียนร้อยห้าสิบไปละนมคอแข้งขาดีนะครับแม่สีออก เหลืองๆนวลๆนี่แหละครับแม่เพิ่น ลูกตัวนี้ลูกตัวใดก่อน
ตัวที่สองครับพี่
เป็นลูกตัวที่สองอืม แน่นดีครับแน่นดีนาดี นาดีแน่นดีเด้อดิ ราคาใดครับ
เอาสองหมื่นห้ากันครับ
สองหมื่นห้าพันครับพี่น้อง อืม เป็นแม่งวดที่ให้ลูกดีมื้อนี้โอ้เบิ่งไรกัน เลยครับนี่พี่น้องหางวดไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ
ว่าหายตลาดว่าพอแล้วพี่จะให้
หางวดไปเลี้ยงอยากได้แม่งวดที่ให้ลูกเก่งๆนี่แหละครับก็ทาง อีดีฟาร์มกับคัดมาไว้ทาพี่น้องเรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่ คันบ่คักใจกะเขามาเบิ่งในคอกในฟาร์มเขาเนาะ
ครับ
พิกัดบ้านก็บอกไปไว้ต้นคลิปไปละพี่น้อง เขามาเบิ่งเอา ครับพี่น้องครับวันนี้มาทายเพิ่มเติมอีกครับ น่าจะเป็นเบอร์ที่สิบหกแล้วครับวันนี้
แม่แยกลูก
เป็นแม่แยกลูกครับอ่า
ผสมแล้ว
ผสมมีพ่อได้ไหมครับ
พ่อพันธุ์ครับผมพ่อพันธุ์รับจ้างเขาเจ้าเพิ่น
อืมผสมพันธุ์น้ำบัตรนี่เนาะ
ครับ
ผสมพันธุ์จากรอบแล้วครับ
ได้ยี่สิบห้ามื้อครับ
เบอร์เยี่ยมหามือ บ้านนี้ ผ่านลูกมาจากตัวแล้วเนาะ
สองครับสถิติก็ตัวที่สามในท้อง
ผ่าน ผ่านลูกมาสองตัวคันมันติดตัวที่สามนี่ในท้องเนาะ
สามในท้องครับ ครับ
สูงกับประมาณร้อยสี่สิบ บวกครับประมาณร้อยสิบห้าเลยพี่น้อง
ครับ
นมก็ถือว่ามีติงตีปีเอ็นมือนี้มือลูกงามครับมีติงหนึ่งคอดีด้วยครับเด้อ
ครับ
คอดีอ่ะเป็นว่าผ่านลูกมา
อ๋อครับเห็นครับ
นี่ครับสวย ลำตัวดีโพนดี ราคาครับ
อ่าเปิดไว้อยู่สิบห้า
หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวโทรกลับครับ
นี่หน้าตาครับ น่าจะเป็นเบอร์ที่สิบหกครับเนาะเบอร์ที่สิบหกครับหนึ่งหมื่นห้าพันครับ ผสมพันธุ์แล้วสองรอบผสมเออพันแล้วหนึ่งรอบด้วยครับเนาะยี่สิบมือกะสมพอน้ำบานไปเนาะ นี่พี่น้องงอกสีเม็ดเข่านะครับเนาะ
ราคาเหนือเลยครับ
อืมเปิดให้เป็นราคาเนื้อครับพี่น้องเมืองอยู่อยากได้ก็โทรโทรมาครับ อันสิบห้านี่ต่อได้อยู่เลยเนาะ
แม่นครับแม่น
ตัวต่อมาครับเบอร์ที่สิบเจ็ด
แม่สาว
เป็นแม่สาวน้อย อ่ะท้ายสุดละบัดนี้
ปีหนึ่งละปีหนึ่งแล้วครับ
อายุในหนึ่งปี
ครับ
สูงถึงร้อยยี่สิบห้าบ่
ครับถึงครับ
แก้นคอรอดีเถอะวะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดถึงเนื้อแขนอันตันอยู่
เออ โอ้ยแขนเลยล่ะนี่ โอ้ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับแต่ที่ต้นเพิ่นนี่ เครื่องอมนมดีค้นหางใส่ได้ ข้อแข้งขาถือว่าดี อ่ะครับสาวน้อยครับ ไปเลี้ยงไปทับเอาเด้อครับพี่น้องเด้อราคาเท่าไหร่น้อครับ เบอร์สุดท้าย
หมื่นสามครับผม
หนึ่งหมื่นสามพัน
ครับ
ครับพี่น้องมืออยู่อย่างไรก็โทรสั่งจองกันเลย นี่ครับ
เชียงเหนือก็ให้หมื่นหนึ่ง
อ๋อ
แต่บ่ขาย
แต่ที่ตัวมันเนาะ
ครับ
ธรรมดาเนาะครับง่วงอะจังว่าล่ะครับพี่น้อง ก็เป็นเนื้อเป็นนี่เนาะ เชียงเนื้อเขามาให้แล้วบ่ขายแต่ที่โตนมันล่ะครับมันเดี๋ยวโอ้ เนื้อหนังมันดีเลยครับเป็นก็ดูกหมูเนื้อหนังดีนะเบิ่งหน้าตาคำตาหักเนี่ย
นี่
เป็นตาคุ้นดีนี่
ครับหมื่นสามต่อได้
โอ้ซื้อไปปล่อยไว้หน้าเนาะ ราคายังต่อได้อยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับเอ้า มันนี่พอพันนี่ อู้มีแต่คักๆเลยครับพอพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าโต พอพันหน่อยพอพันใหญ่ด้วยครับฝากฝากครับเพิ่นว่า <laughs> ทับเก่งอีหลีเจ้าของเพิ่นว่าเนาะ
บักหื่น
<laughs> เอิ้นว่าบ่คืนกามติ เห็นตัวแม่บ่ได้ไปเต้นใส่อย่างเดียว
เซิงอย่างเดียวเลย
เราก็บ่ บ่บ่บ่หายคน
บ่หายบ่หายบ่หาย
โอ้นี่เป็นตาขึ้นรถหาทับเนาะ
มักมักเซิงบ่ผมอ่ะ
<laughs> อยู่ในคอกก็มีครับบ้านออกมาพี่น้องเขามาเบิ่งเอา
ครับ
อยู่ในคอกก็ยังหลายอยู่เด้อครับเด้อมื้อนี้พาให้พี่น้องเบิ่งสิบห้าเบอร์ท้ายสุดครับ
อ่า <coughs> ถ้าไผก็อยากมาชมมาหยังก็มาได้ครับผมที่อยู่ก็ตามที่พี่อนันต์ว่านะครับ
อืม อืม
อ่าบ้านหนองกลับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เฟซผมก็แอดธวัชชัย ไอดีไลน์กับเบอร์โทรเลยครับผม
ครับผม
ครับ
พบกันคลิปต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดี